วันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2566ก็ผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีขออนุญาตถ่ายทำก็ผมนะผึ้งที่มาทำรังที่บ้านประมาณเดือนกว่าถึง2 เดือนกับผมนะ ข้าพเจ้าเพิ่งเห็นเดือนนี้เองกับผมนะเลยได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันตรงนี้กับผมนะ คือข้าพเจ้าเป็นบ้านสวนกับผมนะตั้งก่อนก็ไปทำที่สวนต้นมะม่วงกับผมนะ ประมาณกลางต้นได้ก็คนแอบมาตีผึ้งด้วยกับผมนะเลยมาทำที่บ้านผึ้งก็มีความฉลาดเฉลียวตรงนี้กับผม นะ มีความคิดความอ่านกับผมนะ คือคิดว่าทำในบ้านเนี่ยปลอดภัยกับผมก็ปลอดภัยจริงๆกับผมข้าพเจ้าไม่ยุ่งกับต่างคนต่างอยู่ตรงนี้ท่านชมมาดูกับผมมาผึ้งหลวงกับผมตรงนี้ เนี่ย คือท่านจะไปแหย่เล่นไม่ได้ทำให้ผึ้งดุกับผมตรงเนี้ย ต่อยปวดมากกับผมผึ้งหลวงข้าพเจ้าเคยโดนต่อยครับผมตรงเนี้ย คือผึ้งเนี่ยอาจจะให้คุณ ให้โชคลาภเราได้ตรงนี้ครับผมก็แบ่งปันกันตรงนี้ครับผมนะ ต่างคนต่างอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยท่านชมดูตรงนี้ เนี่ยท่านที่ชมตรงนี้ครับผมนะผึ้งมาทำรังตรงนี้ เขารู้ว่าผมตรงนี้ว่าปลอดภัยกับผมตรงนี้ก็เลยมาขอทำรังขอมาอยู่ด้วยตรงนี้ เราก็ต่างคนต่างอยู่ครับผมนะ ไอ้ปัญหาคือกลางคืนเนี่ยเปิดไฟเขาจะมาเล่นไฟตรงนี้ครับผมนะเล่นไฟเนี่ยหลอดไฟเล่นไฟเนี่ย ก็ต้องระวังหลายอย่างตรงนี้ครับผมนะ ถ้าเป็นต่อเป็นแตนเป็นต่อหัวเสือหรือเป็นต่อเป็นแตนข้าเจ้าคงไม่ปล่อยไว้ครับผมนะ คงกำจัดทิ้งทั้งหมดตรงนี้ นี่เป็นผึ้งกับผมนะ เป็นพันกับผมเนี่ยเป็นพันชีวิตกับผมตรงนี้ก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้กับผมนะ แล้วก็มีอะไรแล้วก็แบ่งไปกันตรงนี้กับผมนะก็ปลอดภัยดีคือคงจะมีประสบการณ์มาแล้วครับผมนะไปทำตามสวนเนี่ยคือโดนตีกับผมเอาน้ำหวานไปกินเนี่ย ผมตรงเนี้ยน้ำหวานเยอะเลยครับผมนะ รังจะใหญ่ขึ้นคงอยู่เป็นปีครับผมนะ เดือนนี้วันศุกร์ที่ 17 มีนาคมพ.ศ. 2566 เราไปดูผึ้งเนี่ยจะอยู่ทำรังกี่วันกี่เดือนกับผมนะถึงปีไหมถึงปีหน้าไหม1 มกราคม 2567ไหมแล้วถ่ายทำดูเรื่อยๆผมตรงนี้ ครับผมนะขอบคุณทุกท่านนะผมที่ติดตาม แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันกับผมนะตรงนี้เรื่องพระเครื่องพระบูชาแล้วก็ เรื่องการทำบุญต่างๆครับผมนะหรือเรื่องในชีวิตต่างๆนี่ครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ